แม่หมอใช้ศาสตร์ไพ่เนาะ มันเป็นพลังงาน มันไม่สามารถที่จะดูเหมือนโหราศาสตร์ไทยที่เป็นพุธกลางคืนอะไรแบบนั้น มันคนละศาสตร์กัน มันคนละแบบกัน แม่ แม่หมอก็เคารพศาสตร์นั้นนะคะ อืม อ่ะ วันพุธค่ะ พลังงานธาตุลมนะคะ มา ผู้ คนวันพุธ การเงินท้าทายมากสำหรับสัปดาห์แรก เก็บเงินดีๆ คนวันพุธต้องเตือนเรื่องเงิน อย่าให้ใครยืม เก็บเงินให้ดี ดูแลอารมณ์ตัวเองให้ดี เพราะมีเกณฑ์ใช้เงินหรือมีเกณฑ์ของเสีย ต้องซ่อม แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณอ่ะ มีปัญ ไม่ใช่มีปัญหา มีบทบาทใหม่ๆในชีวิต ทำให้คนวันพุธต้องเสริมสมาธิ มีไหมคนวันพุธอาจจะได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง แล้ว แล้วคนวันพุธจะถูกยกขึ้น หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหมือนกับต้องรับผิดชอบมากขึ้น แต่คุณอาจจะไม่มั่นใจ อืม เนี่ย อืม แม่หมอจะบอกนะ ถ้าสัปดาห์แรกอะ มันมีความท้าทายอะไรบางอย่างกับคุณน่ะ แม่หมออยากให้คนวันพุธทำสมาธิ เห็นคุณค่าในตัวเอง อย่าเอาคำพูดของคนอื่น เช่นแบบ อยู่ดีๆคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เข้าใจไหมคะ หรืออยู่ดีๆคุณไปอยู่ในสถานที่ที่คุณต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่าง แล้ว แล้วคนเก่าอ่ะเขาก็ทำบางอย่างไว้ แล้ว แล้วคนรอบตัวก็บอกว่าคนพุธจะทำได้หรือเปล่า ต้องมีความคาดหวังกับคุณ คุณเห็นไหมไฟมันรอบเลย คนคาดหวังก็ผลักดันมี passion กระตุ้นคุณ อย่ารีบตามเขานะ คนวันพุธ นิ่งเข้าไว้ สงบเข้าไว้ ทำในสิ่งที่มีคุณค่า จัดตารางชีวิตให้ดีๆ ตั้งสติดีๆ เพราะคุณจะถูกเล้าเยอะ มันไม่ใช่แย่ จริงๆสี่เหรียญมันเป็นไพ่ของการลงทุน การนิ่ง การสงบ แต่พอดีไพ่ใบนี้มันมาด้วยความรู้สึก คุณอาจจะต้องไปแก้ปัญหา หรือไปอยู่ในจุดที่คุณต้องรับผิดชอบอะไรที่คุณยังมองภาพมันไม่ออก คุณเร่งไม่ได้ สมมติ เนี่ย อย่างที่หมอพูดว่า คุณไป คุณ คุณไปอยู่ในสถานที่ที่ไหนแล้ว คนรอบตัวบอกว่าคุณต้องทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ต้องรีบเร่งแก้ คุณต้องจัดลำดับความสำคัญ อย่าเร่งรีบ เรื่องการเงินสำคัญ เวลาที่มีความสงบ เพราะคนวันพุธจะถูกรบกวนเวลา สัปดาห์แรกเลย งานเร่ง งานด่วน เรื่องราวที่ต้องไปแก้ไขเรื่องราวเฉพาะหน้า โปรเจกต์ที่ทำค้างๆไว้นะคะ คนวันพุธอาจจะมีความรู้สึก อ๋อ อยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่นิ่งๆ ได้โปรดเถิด อะไรอย่างเงี้ย แม่หมอเห็นตะบองเพชร ตะบองเพชรอะ มันเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย ถูกไหม แล้วมันอยู่ในพลังงานที่ความทนทาน เพราะฉะนั้นแม่หมอจะบอกว่าให้สวมกันเป็นเหมือนตะบองเพชร มันอาจจะมีความสุขไม่เยอะสำหรับสัปดาห์แรก แต่สำหรับขอให้เก็บเกี่ยวความสุขและเก็บความสบายใจไว้ และกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่าง ด้วยความสงบและมั่นคง สำหรับสัปดาห์แรก เพราะสัปดาห์ที่สองมันจะเคลียร์ได้ ว้าว สัปดาห์ที่สองคนวันพุธ สติ สมาธิ ปัญญา ความสง่างาม ความเป็นผู้นำจะกลับมา พลังมันจะกลับมา แปลว่าอะไรที่คิดที่ตัดสินใจไม่ได้ แก้ปัญหาไม่จบ มันจะทำได้ จะได้รับการเปลี่ยนแปลง แก้ไข ตัวคุณจะทรงพลังขึ้นนะคะ คำพูด ความคิด ความสง่างาม ความเป็นผู้นำจะกลับมา หรือการตัดสินใจที่ชัดเจน เพราะนั้นแม่หมอจะบอกว่าถ้ามันมีเรื่องเร่งให้ตัดสินใจ ถ้ามันเลื่อนได้นะ ขออนุญาตแนะนำ สัปดาห์แรกอย่าเพิ่งตัดสินใจ อะไรสำคัญสำคัญ อย่าเพิ่งรีบตกลง อย่าเพิ่งรีบเชื่อ อย่าเพิ่งรีบไป ไปสวมกันเป็น ใจเย็นๆ นิ่งๆ สงบสงบ เหมือน เหมือนตะบองเพชรอะ มีหนามพร้อมอะไร ป้องกันตัวเอง โปรเทคตัวเอง สัปดาห์ที่สองอะ เริ่มได้เลย อันเนี้ยคุณพร้อมมากนะคะ สติก็มา ปัญญาก็เกิด ไอเดียก็มา ความมั่นใจก็มา พลังก็มา อำนาจก็มา อันเนี้ยสง่างาม พร้อมเปลี่ยนแปลง พร้อมปฏิวัติ คนก็จะเชื่อถือคุณ คุณก็จะไม่หวั่นไหว คุณก็จะมั่นใจตัวเองมากขึ้น แต่บอกเลยคนวันพุธท้าทายแน่นอน สองสัปดาห์แรกยังไงก็มีความท้าทายนะคะ แต่ไม่ยากหรอก เพราะสัปดาห์ที่สามมันดีค่ะ สัปดาห์ที่สามข่าวดีมาค่ะ คำพูดของคุณ ไอเดียของคุณ เริ่มมีคนเชื่อถือ ใครทำเทคโนโลยีโซเชียลออนไลน์หรือทำธุรกิจ แล้วมัน stuck อยู่ สัปดาห์ที่สามเริ่มเจริญเติบโตเริ่มดีขึ้น แรงบันดาลใจนะคะ สิ่งดีๆจะผุดๆเข้ามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะเริ่มอิสระขึ้นเห็นไหม สัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สองอิสระ สัปดาห์ที่สามเริ่มใช้ชีวิตอิสระขึ้น มีคนมาช่วย มีที่ปรึกษาที่ดีนะคะ หรือแบ่งงานได้ดี ตัวเองก็เลยมีเวลาในการพัฒนาตัวเองเพิ่ม หรือบางคนเนี่ย แปดดาบมันหมาย แปดไม้เท้ามันหมายถึงงานที่มันสตั๊ก จัดการไม่ได้จะบริหารจัดการงานได้ คำพูดการเจรจาการสื่อสารจะคล่องขึ้น ตอนแรกๆใครอาจจะไม่เชื่อคุณอะ หรือเขาพูดในสิ่งที่เขารู้สึกว่าต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อะ แล้วคุณพยายามตั้งสติ พอสัปดาห์ที่สองเริ่มตัดสินใจเริ่มวางแผน สัปดาห์ที่สามมัน มันกลายเป็นเขาพูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อคุณ คุณสามารถรับไอเดียคำพูดและคำแนะนำได้นะคะ งานเจริญเติบโตขึ้นค่ะ อ่า มีชื่อเสียงขึ้น สบายใจขึ้น อะไรที่ติดขัดจะคล่องตัวขึ้น มีข่าวดีเข้ามาหลายทาง ไอเดียความคิดจะผุดขึ้นมาและถ้าคนวันพุธนั่งสมาธิตั้งแต่ต้น นั่งสมาธิอดทน สติปัญญา รักษาศีล ชัดเจนในตัวเอง มีสัจจะวาจา จัดการระเบียบแบบแผนในชีวิต สัปดาห์ที่สามอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ guideline คุณ จะมีสิ่งมานำทางคุณ มาทำให้คุณเห็นความเป็นไปได้ ชีวิตมันก็เลยจะดูจะแบบ อิ่มใจและสบายใจขึ้น Flow ขึ้นนั่นเองนะคะ สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่ เรื่อยๆ เข้าที่เข้าทางแล้ว ทีมงงทีมงานนะคะ เข้าที่เข้าทาง สัปดาห์ที่สี่มีการเดินทาง การ move on ชีวิตเรื่อยๆ สบายๆ ดวงเปิด เห็นไหม หก หกดาบมี มี เขาเรียกไง มีดาวขึ้นด้วย แม่หมอจะบอกว่าสัปดาห์ที่สี่เป็นสัปดาห์ที่คนวันพุธจะรู้สึก ฉันมีความฝันและฉันมีความหวังกับชีวิตมากขึ้น ฉันเห็นความหวังและฉันเริ่มศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาในทีมงาน ศรัทธาในสิ่งที่ฉันทำมากขึ้น มันทำให้คุณพาเรือลำนี้ พางานงานนี้ พาหน่วยงานนี้ พาทีมงานนี้ เจริญเติบโตขึ้นอย่างช้าๆแต่ชัวร์ ไม่ต้องกลัว คุณจะได้เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข คุณจะได้ทีมงานที่ดี support ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธา นิ่งสงบ แม่หมอแนะนำคนวันพุธถ้าคุณจะเสริมดวงเสริมพลังงาน เสริมสติปัญญา สมาธิค่ะ ถ้าคนวันพุธ grounding ได้ มีสมาธิได้ อยู่ในช่วงที่คับขันด้วยความสงบนิ่งได้ คุณจะมีความสง่างาม สิ่งเหล่านี้มันจะพิสูจน์ตัวคุณ ทำให้คนยอมรับในตัวคุณ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณเห็นป่ะไพ่สีม่วง สีม่วงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง ถ้าคุณรักษาสัจจะ คุณเสริมสมาธิ คุณบริหารจัดการชีวิตได้ด้วยความนิ่งสงบ คุณจะเปลี่ยนบุคลิกภาพไปเลยค่ะ คุณจะดูน่าเชื่อถือ คนจะพร้อมลงเรือเดียวกันกับคุณ คนจะพร้อมคล้อยตามคุณ คนจะยอมรับความเป็นผู้นำของคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณจะมีความศรัทธาบางอย่างในตัวเอง ความศรัทธา ความคิดความหวังคุณ คุณจะกลายเป็นแสงสว่างนำทางให้กับผู้คน ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่พร้อม แต่ตัวตนของคุณมัน มันเหมือนกับว่าแบบ นั่นแหละคุณจะได้รับบทเรียนนี้ นิ่งเข้าไว้ ใจเย็น ชัดเจน อย่าเลาะแหละ ก่อนจะตัดสินใจอะไรคิดดีๆ ชัดเจน มีลายลักษณ์อักษร มีเอกสาร มีหลักฐานให้ชัดเจน อย่าฟัง อย่าหูเบา อย่าเชื่อคนง่าย อย่าใจร้อน แล้วคุณจะผ่านพ้น แล้วหลังชีวิตหลังจากนี้ คุณจะเป็นคนที่คุมบังเหียนชีวิต หรือนำพาชีวิตไปสู่ความราบรื่นได้ค่ะ นะคะ แล้วมันส่งต่อ ต่อเดือนหน้าแบบไหน เดือนหน้าก็เป็น Wheel of Fortune ไงจ๊ะ ดวงเปิด ชะตาเปิด ดวงใหญ่ด้วย การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในเดือนถัดไปด้วย อยู่ในพรหมลิขิตและโชคชะตาของตัวเอง อะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ก็ออกไป อะไรที่ดีที่ใช่ก็มา โอ้ บททดสอบเดือนหน้าวันพุธถ้าผ่านไปได้ เดือนต่อไปมันเป็นเดือนของคุณค่ะ เห็นไหม พลังงานมันโคตรต่างเลย จากร้อนมันเป็นเย็น มันเป็นสงบ มันเป็นพลังงานสมบูรณ์เลย มาทดสอบความเป็นผู้นำ ความชัดเจนของคุณเดือนหน้า คุณสอบผ่าน แม่หมอมั่นใจ คุณจะสอบผ่าน อ่ะ ขอดูพลังงานเสริม คนวันพุธต้องการพลังงานเสริมแน่นอน หมายเลขหนึ่ง ดาวอาทิตย์ องค์พระพิฆเนศเลย นึกถึงอย่างแรกเลย หินที่เป็น rainbow ค่ะ moonstone ค่ะ แม่หมอมี moonstone ที่เป็น rainbow กับ moonstone ที่หมอเคยคล้องอะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ เพราะไพ่บอกว่า cloud จักระหรือจักระที่เจ็ด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณคือ คือการรักษาสัจจะ สติสมาธิปัญญา แม่หมอถึงบอกไงคะ การจดบันทึก การนั่งสมาธิจะ จะทำให้คุณดาวน์โหลดสิ่งดีๆ ทำให้คุณเริ่มมั่นใจ และทำให้คุณอะได้รับการ guideline จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะจำเป็นต้องมีของมงคลติดตัว หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว หรือมีไอดอล มันเป็นสัญลักษณ์ขององค์พระพิฆเนศ เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่ อ่า พระแม่ลักษมี ทุลคา พระแม่ทุลคาแรงไป พระแม่สุรสวดี แม่หมอเห็นออคิด ดอกกล้วยไม้ ดอกของครูรุครูบาอาจารย์ ดอกสีขาว ดอกจำปี ดอกจำปา กลิ่นแบบนี้ช่วยได้ moonstone ค่ะ หรือหินที่เป็น rainbow stone อะ ช่วยคุณได้ support คุณได้ Moon น่ะ พูดถึงพระจันทร์ พระจันทร์มันเป็น intuition มัน มันคืออารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงมองไม่เห็น คุณต้องคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะ เชื่อ sense สัญชาตญาณภายใน อย่าตัดสินทุกอย่างจากภายนอกอย่างเดียว เพราะช่วงสัปดาห์แรกมันจะมีสิ่งล่อตาล่อใจหรือสิ่งที่ยั่วยุเยอะมาก ถ้าคุณสร้างความสันติสุขความสงบและความชัดเจนในตัวคุณได้ ทุกอย่างจะพิสูจน์ค่ะ ว่าคุณคู่ควรและเหมาะสมและผ่านพ้นอุปสรรคได้ เป็นกำลังใจให้คนวันพุธหมายเลขหนึ่งคือหมายเลขดาวอาทิตย์ และตัวตน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือตัวคุณ